นี้เลยครับเขาแก้ปัญหาสินค้าด้อยโอกาสหรือว่าด้อยคุณภาพใช้คำว่าด้อยคุณภาพคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้เขาแก้ปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพและก็ธุรกิจนอมินีต่างชาติตั้งเป้าสามสิบวันต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมครับ
ใช่ค่ะ
ข่าวนี้นะครับนายพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับแถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายครั้งที่หนึ่งครับบอกว่าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้เองเนี่ยเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับโดยเป็นการดึงทุกหน่วยงานเลยที่เกี่ยวข้องทั้งกรมศุลกากรครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบและก็สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมอนะครับมาร่วมกันเร่งรัดมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาและก็ตั้งใจทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายในหนึ่งเดือนครับทั้งนี้นะครับได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสองชุดด้วยกันโดยให้นายณพินทร์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการทั้งสองชุดประกอบไปด้วยหนึ่งคณะอนุกรรมการส่งเสริมและยกระดับ เอส เอ็ม อี ไทยและก็แก้ไขปัญหาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพจากต่างประเทศนะครับทำหน้าที่กำหนดมาตรการดำเนินการควบคุมและก็กำกับดูแลการจำหน่ายสินค้าตลอดจนเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือว่าแพลตฟอร์มพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพจากต่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรมและสองนะครับคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามธุรกิจอำพรางของคนต่างด้าวเพื่อกำหนดแนวทางการกำกับดูแลและป้องปรามรวมถึงสอบสวนสอบสวนสืบสวนสอบสวนครับหรือว่าตรวจสอบพฤติกรรมของบุคคลและนิติบุคคลที่อาจมีพฤติกรรมเป็นนอมินีนั่นเองครับ
โดยที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้มีการหารือร่วมกันนะคะ ระหว่างเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ซึ่งทางจีนค่ะ ยินดีให้ความร่วมมือนะคะ และในวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้ ตนจะเดินทางไปจีน เพื่อพบกับผู้บริหารระดับสูงของประเทศจีน และได้ปรึกษาหารือกัน เพราะประเทศไทยยังพึ่งพาจีน ทางด้านการค้าการลงทุน และไทยมีสินค้าหลายชนิดที่ต้องพึ่งพาจีน เช่นมันสำปะหลัง วัว เหล็ก เป็นต้น ซึ่งหวังว่าเรากับจีนจะพึ่งพากันได้นะคะ และไม่กระทบกับผู้ประกอบการไทย โดยวางแผนค่ะ ที่จะร่วมมือกันนะคะ กับภาคเอกชน ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ผ่านกลไกประสานงาน และส่งเสริมธุรกิจไทยจีนอย่างยั่งยืน ที่จัดขึ้นโดยคณะกรรมการหอการค้า และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าไทยจีน และสมาคมการค้าวิสาหกิจจีนอีกด้วย ทุกหน่วยงานค่ะ ต้องดำเนินการร่วมกันนะคะ อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยการติดต่อจาก ตีมูนะคะ ซึ่งดำเนินการจัดตั้งบริษัทในประเทศไทยเร็วๆนี้ ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศค่ะ ได้มีการติดต่อแล้วนะคะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายอย่างเข้มข้น และมีการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภคอย่างเรา และก็ผู้บริผู้ประกอบการไทย ซึ่งเชื่อว่า สามสิบ วันจะเห็นผลตามที่รัฐมนตรีได้สั่งการมา ถ้ามีความกังวลเรื่องอาหารผักผลไม้ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ เราได้มีการให้อย.และศุลกากรเข้มงวดเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลผลกระทบกับสุขภาพได้เลยค่ะ
อืม ครับ